สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปานาอาพีพีเอฟซีทุกท่านจ้ามื้อนี้สาวเล็กแค่นี้พาพี่น้อง มาหาบักหอยเด้อจ้ะ พาทีมงานมาหาบักหอย ทีมงานน้ำหมากกระจายพุ่นน่ะ มีแต่ผู้เขี่ยวหมาก <laughs>
โอ้ยหอย
มีแต่ผู้สาวเหลือน้อย <laughs> ไปพี่น้องเรามาลุ้นกันจ้าว่าสาวเล็กสิมานบอพี่น้องเฮาสิมานบอไป ไปลุยน้ำกัน หลังจากที่มือนั้นมาหาเนาะเอาไปพัดกินแซ่บแซ่บพี่น้อง ไปเฮาก็สิไปมองดินทรายเฮาคือเก่าแหละจ้ะ ไปไปหาน้ำกัน
บอกคุณน่าจะเป็นกินพอจะมาหอยเน่า
อืม
พอจะหอยอาปาก
ปุ่นอายเฮาได้เล่นน้ำละ มาเล่นน้ำสมใจละพุ่นนะหมานแล้วเพิ่นนะ
ฮะ
หมานแล้ว
มาแล้ว
หมานแล้ว อีหยังแล้วทุกพุ่น คู่ผ้าควมบ่ คู่ผ้าควม อืมคู่ผ้าควม
คุณเขาไปยันเนี่ยโอ้โหโอ้โห ตาไล่เลย งมน้ำด้วยหูตาไล่เลย ค่ะค่ะนี่
ปาดแบบใหญ่เลยพี่น้องหอยหอยอย่างหอยกาบ
หอยกาบ
โอ้
หัวแหลมแหลม
หัวแหลมแหลม
มันจะบอกหอยเน่าเครื่องติ
หอยมีหงอน นี่เพิ่นมาได้มามาทางหลังเฮาก็ยังได้อยู่
โอ้ยหอยงอน
อันนี้บ่เห็นบ่ฮู้เด้เพราะว่าเพิ่นตะค่ำถืองอนเพิ่น
เพิ่นอยู่เลิกเนาะ
เออ
พุ่นปลาอู้ปลาดิ
มันใส่ถุงมือนำก่อน บ่ถนัด
โอ้ยบ่ใส่ถุงมือบ่ได้ดอก ยาก
พุ่นคุณยาย
มันก็มีอยู่แต่ว่ามันก็ แล้วแต่ดวงคนคือกันแหละ
คืออย่างจะ
ใส่ได้อีกแล้วโอ้
งอนค่ะงอน
คือจังได้แต่หน่วยใหญ่แท้ไหของเฮาอีหยังนี่อุ้ยบักหอยเน่า
แต่งอนค่ะงอนอันนี้เน่าค่ะเน่า
เน่าก็โยนไปไกลๆพุ่นน่ะ
อันนี้ก็งอนค่ะงอน
ไห ห้วยคือจังได้แต่หงอนแต่เพิ่นนี่ อะไร
งอนค่ะงอน
พุ่นอ้ายเฮาได้บ่นั่น โอ้ย อ้ายเฮาเงียบมิดซีรีเลยมาเนี่ย หอยงอน นี่พี่น้องเจ้าเล็กเอาขาเศร้าๆเบิ่งขาดการว่าสิพอ นี่ได้คือกัน
เนี่ย
หอยงอน <laughs> หอยมีงอน ในหน่วยหนึ่งก็เขาล่ะ โอ้ย นี่นี่แม่นอีกบ่นี่
หอยกาบไงคือจะเห็นแบบนั้นแล้วมันจะมันจะตาย
ใครยายได้หอยอีหยังสั่น
นั่น
โอ้หอยลายยายได้หอยลาย
ไม่หยังมันกล้องจีดีอยู่
กล้องจะดี
มันกล้องเต้นอยู่มัน
พาคนเฒ่ามาเล่นน้ำเด้อพี่น้อง มื้อนี้พาคนเฒ่ามาเล่นน้ำ
อืมนั่น
หอยทราย หอยทรายงามงาม
นี่เราช่วยตั้งไหนเยอะ
เขาบ่มาเนาะมันมาก่อน
พอจะใช่หอย
อย่าขวมอย่าขวมอย่าขวม
พูนอายเฮามาแล้วพี่น้อง สาวเล็กบ่ค่อยได้ทายเด้อจ้ะสาวเล็กก็ไปงมคือกัน ไปงมหาบักหอยไปเล่นน้ำคือกัน พูนปุ้ยได้มาเกือบเต็มถุงเพแยง เอาจนถุงขาดเลย ปาด ได้หอยไม่หยังนั่น
สารพัดหอย
สารพัดหอย
หอยปีกก็มี
หอยปีก หอยเครื่องบิน หอยแผงใหญ่
เออหอยแผงก็มีแล้วก็ หอยทรายมีแต่หน่วยใหญ่เนาะแต่ว่ามันแข็งห่าง
บ่ ห่างกะสร้างนะให้แต่ได้
มีแต่หยัง
อู้
โขดหินโอ้ย
ใช้เอามาเบิ่งแน่ ผ่านการตรวจสอบก่อนปุ้ย คือจังหลายแท้ พูนอุ้ยหอยมีปีกพูนปาดมีแต่หอยมีปีก ปาดนี่ของอายเพิ่นเทลงปาดหอยแผง
หอยแผง
หอยเฮลิคอปเตอร์พุ่นนะหอยเครื่องบินพุ่นนะใหญ่แล้วแต่เพิ่นสิเอิ้นเนาะ
ลวกแล้วก็แกะอันนั้น
เมียนลวกแล้วก็แกะก้อยนี่
แกะ
ของสลิกได้
แกะย่างแกะย่างเอือบย่างนะ
บ่ได้ทายตอนตอนงมเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าสลิกก็อยากหาคือกัน ปาดคือจังหลายแท้
ของเพิ่นให้แต่สิ
อุ้ย นี่แม่อันนี้คือจังปาดอันนี้มีแต่หอย
จนเสื้อขาดเลยอ่ะ
ปุ้ย เบิ่งแน่พี่น้องปาด
เอาหอย
อุ้ย อุ้ยเอา หอยสายเฮาก็ได้เอ้ยได้พ่อพัดอยู่ดอกหอยสายเฮา
มองนั้นมอง
นี่เบิ่งสายเพิ่น
แต่ค้างบ่ลึก
แนมเอามาจากใด หอยสายของแท้ หอยสายของแท้
ตาเพิ่นยังโอ้ย
เอ้ยสุดยอดเลยหมานหมานหมานคุณน่ะ
ไม่เนี่ยมีแต่หน่วยใหญ่เลย
แสดงว่าสิลบมา
อืมมีแต่หอยไง
ไม่ตัวนี้ยังมีตัว
ไปงมเบิ่งกระไดก็เลยงมกระต่อ
พุ่นเพิ่นยังงมอยู่
ยับ นั่น เล่นตายจนเมื่อย
พาเพิ่นเฒ่าเล่นน้ำ พูนอายเฮา
นั่นมันหัวขวัญอยู่บ่
เบิ่งอายเฮาสิไปอีกทางหนึ่ง เอ้าปีนขึ้นได้บ่ อึบ เออ น่ะไปได้จ้อย
ผมก็ว่าแล้วเนาะ โอ้ยถึงเครื่องนึง
ใส่ ป้าดได้เต็มคู่ละตัวนี้
เออ
มีแต่หอย
เขาเครื่องบิน
หอยเครื่องบิน <laughs> หอยเครื่องดินหอยเครื่องบิน เพิ่นเอิ้นโอ้ยจะแม่นตั้งฉายาให้คือเนาะ
หอยเรือดำน้ำ
หอยเรือดำน้ำผุนยาย
นั่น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 มันเกาะอยู่เลยเนี่ยนั่น
อืมอืมอืม
<laughs> หอยเครื่องบิน
นั่น
<laughs> ยายเพิ่นก็อยากได้หอยเครื่องบินกับเขา
เหยียบมา
โอ้ย
แล้วสิยาย
<laughs> เหยียบเล็บกันเน่าเด้
ปาตี้ลูบๆเมื่อกี้แหละเนาะ
แต่ลูกมันก็บ่ขอ มันบ่เลิก
สิสิน
บ่ขอเนาะ
สินเสียก็พอแล้วแล้วเนาะโอ้ยจะแบบดึก พูด
แล้วลงน้ำใส่จริง
ใส่สินมางมบักหอย
ให้ตัวหอนสาเนาะ
โอ้ย <laughs> อย่าทนบักหอยกัน บักหอย หอยเน่า
แต่แม่นเชื่อดู
<laughs> สเล็กสิงมได้ฟัง
เดี๋ยวหอยหน่อยก้องอยู่หอย
โอ้หอยลาย
ลาย
เนาะหอยลายหน่วยใหญ่อยู่เด้อนี่ เอางมเอาทางขางก็ได้ดอกพี่น้อง
หลายโพด
อืม อุ๊ย นั่น
เฮลิคอปเตอร์
อืม อืม
สองสามตัวเด้อ
นี่ เออ อืมเอากองไว้ก่อน นี่ อืมเสียวหัว
อุ้ยนี่บอกว่าแนวใดนี่ต้น อุ้ยอีแบบหนึ่งได้นี่ นั่น
อีหยัง
นั่นคนละแบบ
มาหอยอีหยัง
เออกาบอีแบบหนึ่งอีก
แบบไหนแบบไหน
ยังแบบใดอีก
กาบปี นั่น มันแม่บักแบบนั่นได้มันแม่บักเครื่องบินได้ตัวนี้
เอามาเออมันก็จะเป็นงอยอย่างสั่น
ตัวนี้เรือดำน้ำแบบชนิดหนึ่งอีก
<laughs> เดือดำน้ำชนิดหนึ่ง <laughs> ชนิดใด
ชนิดแบบปุ่มปุ่ม
ปุ่มปุ่ม
ลอยมาเอามือไปจับถือมับมาโหลด
ไห ปาด เรือดำน้ำชนิดใหม่
คนคนกสิไม่ดวงที่จะได้กระไดเนาะ
อืม
อืมแบบนี้นี่นี่นี่อืม
ไห โอ้เออมันบ่เป็นปุ่มน่ะ
นั่น
โอ้มันเป็นปุ่มเนาะ
เออปุ่มปุ่มนั่น
อุ้มแต่มันบ่มีหงอน
เออบ่มีหงอนเอ้ามันจะเป็นจังซั่น
เห็นแล้วแน่
อืมพี่น้อง
เนี่ย
มีแต่หน่วยใหญ่แถวนี้
ก็ยังมันเลิกบ่
บ่มีบ่
บ่นี่
อืม
มันเป็นอย่างมันมามีบ่ เนี่ย นั่นก็เป็นลำใหญ่
โอ้เครื่องบินลำใหญ่
เรือลำน้ำเรือลำน้ำ
กูได้หาหอยจูบเลยกู
นั่นได้อีกแล้วปุ้
หลายลำเลยดิ
ย หลายลำแล้วเด้แถวนี้เนาะ
โอ้งามเป็นตะเหรียญแห้งกับจีเป็น
เรือดำน้ำหลายแถวนี้
เรือดำน้ำ
เลือดทำงาน
<laughs> หาแต่เรือดำน้ำเลยเนาะ นี่นี่นี่หน่วยหนึงอ้ายอ้ายนี่ เขาคิดว่าแมนแท้นี่นี่ เรือดำน้ำมาดู <laughs> พี่ขาขาพี่ขา
ใช่
นี่ข้างนี้
ไอ้ข้างไหนนี่มันเบียนวะ
นี่ข้างนี้
ใช่
นั่น
โอ้ยบักหอยยังนี่เอาบักหอยนี่นะเรือดำน้ำนะ
เรือดำน้ำนี่แหละ
โอ้ย
ปุ้ยหน่วยบักใหญ่เลยเห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่
บอกอยู่ข้างนึงบอกข้างนึงเป็นสาวข้างนึง
แต่ข้าเหยียบเหยียบจะแสกกับบ่เห็น
จะเอ๊ะ
อีอี
ปะ
อีมันเล็กด้วย
ขี่ข้อไก่ขามน้ำจ้ะพี่น้อง
อี
มวน
อืม โอ้ย ตื่นแล้ว
โอ้ยแล้ว ไป ขึ้น ไปเดี๋ยวอีกจักวางจักข้าวกับสิพากลับบ้านเนาะจ้ะทาผู้เฒ่าก่อน เบิ่งอ้ายเพิ่นม่วนเพิ่นเล่นน้ำปานเด็กน้อยเอาโลด พูดพูดพูด โอ้ย คักแฮง
พอปะ โอ้
มามาคืนคืน จะพากลับบ้านแล้ว
โอ้ยบ่ไปดอก
เนี่ยบ่ไปดอกพันว่า
มันเก่ง
เดี๋ยวสิพามาอีก มามาก่อนเขาได้บัดนี้ให้มาได้ก่อนเขา
ต้องมาแต่เช้า
เฮามาสวยโพด
เขามากินน้ำบ่ะ
ห่อเขามากินน้ำแมนอยู่
เป็นตะเหลิน
มาเล่นน้ำ
ใส่พ่อ
น้ำใสแฮงพี่น้อง
เออในวันน่ะใส่ดีกว่า
ใสใส
เนาะ
ใสแล้วก็เป็นดินทรายเป็นตะลินแฮง
ตะเหลินเด้ผม หาดทราย
ไป เดี๋ยวสรุปคลิปกันเดี๋ยวเบิ่งแต่ละคนได้หลายปานใดจ้า มาจ้ะพี่น้องขึ้นมาฮอดแล้วเด้อจ้ะนี่หอยที่เฮาได้จ้ะ ทีมมาทีมงานนำมากระจาย <laughs> พาผู้เฒ่ามาหางมหอยเนาะพี่น้องอุ้ยนี่กระตาบ่แม่นน้อยๆเด้อจ้ะเทิงหอยทราย หอยลายแล้วก็หอยกาบเนาะจ้ะหอยกาบมีหอนนี่ นี่นี่ของสาวเล็กเนี่ยสองสองถุงนี่ของสาวเล็ก นี่ของยาย
ลูกกระบาลอะดู
เนี่ยของยาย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 
นี่นี่เนาะ
เอาจ้ะสำหรับคลิปนี้สาวเล็กก็สิขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อจ้ะ
เนี่ย
ขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามารับชมกดติดตามกดไลค์ให้สาวเล็กนะจ๊ะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์จ้าสำหรับคลิปนี้สาวเล็กก็นี่ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปคุณยายกลับบ้านเฮา
จ้า
เหลืออีกกะละมังหนึ่งจ้ะ
กำลังแจก
กะละมังแตกได้เต็มกะละมัง
กำลัง กำลังดู
ตัวนี้เลย
ก็เลยต้องทาก่อน
เนี่ยครับผม
เดี๋ยวไปหาเพิ่นอยู่ทางพุ่นไป
เยอะเลยแบบมากเลย
กลับบ้านกันจ้า
ที่เป็นข้างหลัง